มื้อนี้ข้อยก็ว่าจะเก็บถั่วอีกนะคะทุกคน เพราะว่า มันจะแก่ทุกมื้อทุกมื้อนะคะ ถั่วที่เก็บมื้อนี้ข้อยจะเอาไปลวกแล้วก็แช่ช่องฟรีซไว้ถ้ากินนะคะ บัดนี้ก็มาเบิ่งมะอึข้อยนะคะทุกคน มะอึข้อยใหญ่ขึ้นทุกมื้อทุกมื้อเบิ่งดูค่ะ เบิ่งเบิ่งใหญ่คักใหญ่แน่ เบิ่งหน่วยนี้ดูค่ะทุกคน พุ่นน่ะอีกทุกคน พ่อใหญ่เลาเด็ดหมากน้อยของข้อยออกแล้วว่ามันญาดอาหารกันแล้วเลยจ่งไว้ นะคะแล้วเลยจ่งไว้แค่นี้ มี FC หลายท่านนะคะที่อยากได้ เมล็ดฟักทองนำข้อยนะคะ ข้อยน่ะว่าจะให้ทุกคนล่ะค่ะที่ต้องการ ข้อยจะเฮ็ดใส่ถุง ถุงน้อยๆคือจั่งซองยานี่ล่ะค่ะ จะแจกคนละ30เมล็ด30เม็ดนะคะทุกคน อันนี้นะข้อยปลูกบ่หลายเด้อค่ะ ข้อยปลูกข้อยคิดว่าข้อยปลูกหลุมละเม็ดเองนะคะแต่มันเกิดทุกหลุมเลยค่ะทุกคน บางอันมันถี่กันจั่งซี้ข้อยก็ได้ลกออกตอนน้อยๆนะคะเพราะว่าบางหลุมนะข้อยปลูก2ต้นจั่งซี้นะคะพอมันเกิดข้อยก็ถอนออกต้นหนึ่ง ข่อยมี เมล็ดของ แตงกวานะคะคล้ายๆกับ แคนตาลูปนะคะแต่ว่าบ่แม่น พันธุ์แคนตาลูป มันจะเป็น ใหญ่กว่าแคนตาลูปนะคะเนื้อหวานมากค่ะทุกคนแล้วข่อยก็เก็บเมล็ดไว้นะคะ อยู่นี่นะเขาขายโลละ55โครนนะคะเป็นเงินบ้านเฮาน่ะเกือบโลละ200เลยนะคะทุกคน ข่อยน่ะอยากเอาไปให้ FC ปลูกนะคะเพื่อว่าในอนาคตน่ะ FC ปลูกแล้วเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้แล้วก็สามารถเอาไปปลูกขายนะคะเพราะว่าอยู่นี่น่ะแพงมาก มันจะมีสองอย่างนะคะที่ข่อยเอาไปก็จะเป็น แตงไทยนั่นล่ะค่ะแต่ว่ามันหวานมากนะคะราคาแพงมากเลยในสวีเดนนะคะข่อยเก็บเมล็ดไว้แล้วนะคะเพียงแต่ว่าพันธุ์ที่มันคล้ายๆแคนตาลูปนะมันอาจจะบ่หลายแต่ข่อยก็จะเอาใส่ในซอง เดียวกันกับ มะอึนี่แหละค่ะกับฟักทองนี่แหละค่ะ อาจจะใส่ซองละ5เม็ดหรือ10เม็ดจั่งซี้ล่ะค่ะทุกคนเพราะว่ามันบ่หลายจ้ะย้านบ่คู่กันนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเอาไปปลูกแล้วถ้าขยายพันธุ์ได้อยากให้ปลูกขายนะคะ เพราะว่าฟักทองอยู่นี่น่ะมันหน่วยใหญ่แล้วก็หวานมันมากๆเลยค่ะนี่ล่ะที่ข่อยเก็บไว้นะคะแล้วก็ในช่วงที่เขามีเทศกาลงานฟักทองนะคะอยู่เออร์แลนด์ ข่อยก็ตั้งใจว่าจะไปซื้อนะคะแล้วก็จะเอาเมล็ดมา แล้วก็จะเอาไปฝาก FC อยู่เมืองไทยนำนะคะ อยากที่จะให้ทุกคนนะ ปลูกแล้วก็ขยายพันธุ์แล้วก็เอาขายนะคะทุกคนเพราะว่า มันแซ่บนะคะ ถ้า FC ได้ลองน่าจะติดใจเลยค่ะ พ่อใหญ่เลาเอา อันนี้นะมาไว้ให้ต้น มะเขือเทศเกาะนะคะทุกคนเพราะว่าต้นมะเขือเทศนะ มันจะหนักหน่วยนะคะย้านมัน หักว่าซั่นค่ะ นี่ค่ะทุกคนมะเขือเทศพันธุ์นี้นะเขาเอิ้นมะเขือเทศเชอรี่เด้อค่ะ อันนี้ที่เขาเอาไปใส่ตำบักส้มตำบักหุ่งนะคะแซ่บ
Mm.
You see the water now? I think how much it is down there.
นี่แหละค่ะบ่อน้ำเลิก มากค่ะ
It's very deep. It's very good, this.
Very deep.
Very good, this one. It's the best in Vidalite.
<laughs> แล้วว่าบ่อน้ำนี่ดีที่สุด
But it's very heavy when you
ใน บิดาลิเต้ว่าซั่นค่ะทุกคน
take hela.
โอ้ยโอ้ย อันนี้เก็บมันถึกหนาก่อย
And then we can do like this.
อืม
See?
อืม เอามีหม่องล็อกพร้อม นะคะทุกคน
You stop.
อันหม่องล็อก Yeah.
Oh, it's very heavy.
อะไร Very heavy honey.
It's not good.
ตักมาเต็มถังได้ครึ่งเดียวมันเหี่ย นี่แหละค่ะทุกคนชีวิตบ้านนอกชนบทในประเทศสวีเดน ทุกบ้านหลังคาเรือนน่ะเขาก็จะมีบ่อน้ำแบบ นี้นะคะ
You remember we tappade en hink här?
Yes.
It's down there.
<laughs> พ่อใหญ่ว่าปีที่แล้วนะคะ เราบอกว่าให้บอก FC นะคะว่า กะคุนะคะตกลงในหันท่านได้เอาขึ้นได้นะคะ บ่อน้ำก็จะมีทุกหลังคาเรือนเลยนะคะเพราะว่าแต่ก่อนน่ะก็คือสมัยบ้านเฮาล่ะค่ะจะต้องขุดบ่อน้ำใส่เองนะคะทุกคน ในประเทศสวีเดนสมัยก่อนก็จะ เป็นแบบนี้ล่ะค่ะก็จะเฮ็ด ไฟฟ้าก็บ่มีนะคะแล้วว่าไฟฟ้าบ่มีแต่ก่อนน่ะก็ จุดเทียนจุดตะเกียงคือบ้านเฮาล่ะค่ะ แต่ว่าบางครอบครัวน่ะฐานะดีก็จะ ผลิต กระแสไฟใช้เองว่าซั่นค่ะทุกคน คือบ้านเฮานั่นล่ะค่ะ แต่ก่อนที่เฮาน่ะยากจนเฮาก็บ่มีไฟฟ้าใช้แล้วก็คนที่ร่ำรวยแหน่ก็จะ มีแบตเตอรี่ซื้อแบตเตอรี่มา เฮ็ดไฟฟ้านะคะทุกคน FC หลายท่านนะคะที่บอกว่า มาดามบ้านนอกน่ะไปอยู่ประเทศสวีเดนน่ะไปอยู่แบบย้อนยุคคือสมัยบ้านเฮาเมืองไทยแต่ก่อนนะคะมีบ่อน้ำแล้วก็ ปลูกผักเลี้ยงไก่อิหยังซี้นะคะก็แม่นนะคะทุกคนเพราะว่าส่วนมากน่ะในยุโรปน่ะที่เขาได้ผัวฝรั่งอยู่ในเมืองนะคะเขาก็จะใช้ชีวิตหรูหรามี สามีมีเงินมี รถสวยๆแล้วก็ อยู่บ้านสวยงามนะคะบ่ได้ปลูกผักเลี้ยงไก่แบบนี้นะคะก็จะแต่งตัวสวยๆไปกินข้าวนอกบ้านไปดื่มไปกินยามแลงนะคะแต่ว่าชีวิตมาดามบ้านนอกนะ ย้อนยุคนะคะทุกคนย้อนยุคไปสมัยโบราณนะคะ แต่ถามว่าข้อยนะมักหรือเปล่าข้อยบอกว่า เลยนะคะว่าข้อยชอบชีวิตแบบนี้ มันเป็นอิหยังที่ อยู่กับธรรมชาติมากนะคะ ถ้า แต่ก่อนน่ะข้อยก็เคยใฝ่ฝันนะคะว่าถ้ามาอยู่เมืองนอกน่ะคงจะได้ อยู่แบบเลิศหรู perfect ได้จักหน่อย แต่ว่าในเมื่อเรามีชีวิตแบบนี้น่ะมันก็ดีแล้วนะคะไปมอง เบิ่งว่าคนที่เขาอยู่ ในเมืองน่ะเขาก็ยังอยากกลับคืนมาใช้ชีวิตแบบ บ้านนอกแบบชนบทแบบนี้เลยนะคะ หลายๆคนนะคะที่เข้ามาในคอมเมนต์ใน ช่องของมาดามบ้านนอกนะคะก็บอกว่าชอบชีวิตแบบนี้คืออยู่แบบสงบสุขบ่ได้ ดิ้นรนแข่งขันกับผู้ใดนะคะ แต่ว่าบางครั้งน่ะก็ดิ้นรนอยู่นะคะดิ้นรนทำงานหาเงินหาทองนี่แหละค่ะเพื่อที่จะ ใช้จ่ายแล้วก็ส่งเสียครอบครัวนะคะอันนี้ทุกคนก็ต้องทำอยู่แล้วนะคะบ่แม่นแต่มาดามบ้านนอก ไปค่ะทุกคนบัดนี้เราไปกินข้าว มื้อนี้ก็จะกินอาหารเก่าเมื่อวานนี่นะคะข้าวมันไก่ค่ะทุกคน อันนี้คือซอส ต้ม อันนี้คือซอสข้าวมันไก่นะคะทุกคน อันนี้ก็คือข้าวมันไก่นะคะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนมาค่ะทุกคนมาชิมข้าวมันไก่กันค่ะ